สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกันอีกนะครับ วันนี้ เช้าวันนี้นะครับ คำถามที่ ถามกันมานาน นะครับว่าขดลวด ในเครื่องขยาย นะครับเขาเอาไว้ใส่ไว้ทำไมขดลวดอะไร นะครับ นะครับจากรุ่นสู่รุ่น ไม่เคยมีใครเรียกชื่อของมันถูกเลย มีแต่บอกว่าอืม L บอกว่า L บางทีก็ถามว่ามีเฉพาะ L นี่มีไว้ทำไมก็ตอบไปแล้วนะในคลิปก่อนๆคือถามคลิปก่อนๆโน่นตามไปดูนะถ้ามีแต่ L นี่ มันช่วยอะไรเออบางคนก็อืม ถามอีกยังไม่จบนะมี L ที่เอาพุทของเครื่องขยายนี่ถามไม่จบนะก็ตอบไปแล้ว ทีนี้ก็ถามอีกเออคุณสมบัตินั้นก็ก็ไปดูในคลิปนั้นแต่ที่ถ้ามี R เข้าไปนี่มันช่วยอะไรทีนี้ มี R เข้าไปนี่มี R ด้วยนี่ อาจจะเป็นแบบกระเบื้องหรือแบบอะไรก็แล้วแต่นะ เห็นไหมนี่ มี R สอดเข้าไปขนานกันอยู่ นะครับ เราเรียกขดลวดนี้ว่าขดลวด peaking เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มีใครรู้ชื่อไหมล่ะบางคนเนี่ยไปอธิบายว่า บางคนไปอธิบายว่าขดลวดตรง output เครื่องขยายนี่นะ อย่าไปใส่ R แบบนี้ นะ เพราะว่าอะไรเพราะเขาไปมองว่า เขาไปมองว่าถ้าใส่ R เข้าไปนี่ R ตัวนี้นี่โครงสร้างมันเป็นลวด ความต้านทานที่เป็นเหมือนลวดเห็นไหม เป็นเส้นลวดเหมือนคอยนี่เห็นไหมนะ นะครับ มันเป็นเหมือนคอยใช่ไหมขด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 อยู่ ลวดลวดความต้านทานนี่มันเป็นเหมือนคอยนี่ นะตำรานั้นเขาบอกว่าตำราหรือผู้อธิบายนะเขาบอกว่า อย่าไปใส่แบบนี้นะ นะอย่าไปใส่อากระเบื้องนะ มันมันมีคุณสมบัติภายในนี่มันเป็น L อธิบายบอกว่ามันเป็น L แล้วทำให้ L นี้ มีค่าไม่คงที่ มีค่าไม่คงที่ มีค่า I L นี่ไม่คงที่ พูดสองบรรทัดสามบรรทัดอธิบาย ไม่รู้จริงอย่าพูด นะไปบอกว่าค่า L ตรงนี้แหละไอ้ที่มันเป็น R นี่มันเหมือนขดลวดนี่มันขดขดอยู่แบบนี้นี่เวลามันขนานกันเข้าไปมันทำให้ตัวนี้ เปลี่ยน เปลี่ยนค่า คุณอย่ามองเป็นขดลวดสิมันเป็นตัวต้านทานมันมีความต้านทาน ไปคิดได้ยังไงคือคิดฟังดูเหมือนมันถูก แต่มันไม่ใช่ที่คุณเข้าใจน่ะ คุณอธิบายแค่สามบรรทัดว่าอย่าใส่อากระเบื้องนี้เข้าไปนะมันเป็นขดลวดซ้อนอยู่จะทำให้ค่าตัวนี้เพี้ยน แล้วคุณลืมนึกเหรอครับว่ามันเป็นความต้านทานนะครับมันมีความต้านทาน มันไม่ใช่ลวดธรรมดา เออ ก็ไปต่อไม่ได้แล้วยังบอกไม่ได้ด้วยซ้ำว่าขดลวดถ้ามีไอ้นี่เข้าไปมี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  อา เข้าไปข้างในนี่ ยังไม่รู้ชื่อมันเลยกี่ชาติแล้ว กี่ชาติแล้วเรียนกันมาเนี่ยฮะ เขาเรียกว่าขดลวด peaking นี่ถ้าใส่ R เข้าไปนี่ นี่ใส่แบบนี้นี่ มันจะอยู่ในอะไรก็แล้วแต่มันจะอยู่ในอยู่ในทีวีอ่ายกตัวอย่าง ขดลวด peaking ในทีวีนี่ นี่มันจะเป็นแบบนี้แต่มันอาจจะไม่ใช่ลวดใหญ่ขนาดนี้ก็แล้วแต่ แต่มันใช้หลักการเหมือนกันว่ามี R นี่ขนานต่ออยู่แบบนี้ขนานต่อกันแบบนี้นี่ดูตัวอย่างนี่ แอล หนึ่ง นี่ เห็นไหม แอล หนึ่ง กับ อาร์ หนึ่ง นี่เอาซูมให้ดู เห็นไหมอันนี้ในในในภาคขยาย สัญญาณสี เขาจะมี อาร์ หนึ่ง แอล หนึ่ง เขาเรียกว่า coil peaking นี่ก็ coil peaking เหมือนกันก่อนออกไปสู่หลอดภาพทีวีนี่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  L แอล สอง อาร์ สอง นี่ก็ขดลวด peaking ก็มี R R R เท่าไหร่ก็แล้วแต่แหละคอยค่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาขนานกันไว้นี่ นี่เห็นไหมสองจุดนี่ แอล หนึ่ง นี่ก็ peaking อันนี้ก็ peaking coil เหมือนกัน นะครับก่อนก่อนอยู่ก่อนออกทีวีสี แต่จะค่า L ค่า R เท่าไหร่ก็แล้วแต่วงจรนั้นๆอันนี้กำลังจะเล่าให้ฟังว่าถ้ามันอยู่ในเครื่องขยาย นะครับมันช่วยอ่าไม่ว่าจะในนี้หรือในเครื่องขยายก็แล้วแต่ นะ ส่วนมากมันจะเกี่ยวข้องกับความถี่สูงนะครับมันชดเชยนะครับ ชดเชย bandwidth นะครับ ในการขยายความถี่สูง ให้เสถียรภาพมากขึ้นนั่นเอง นะ ที่ความถี่สูงสูงนี่ มันชดเชย bandwidth ของความถี่สูงนั่นเอง อันนี้เข้าใจนะ อันนี้เข้าใจนะ นะครับ อันนี้เอาให้ดูแล้วนี่นะนี่ แอล หนึ่ง แอล สอง นี่เห็นไหมเต็มจอเลยนี่ นะครับต้องเข้าใจ นะครับ คือลดการสั่นลดการสั่นหรือ ringing นี่เห็นไหมตัวนี้ก็อีกวงจรหนึ่งเห็นไหมครับก่อนไปไปไปขับภาคขับขับหลอดภาพ เห็นไหมครับก็จะมี แอล หนึ่ง กับ R ขนานกันอยู่ นะครับ เราเรียกว่า peaking coil เรียนกันกี่ชาติยังไม่เคยเห็นใครรู้จัก ไม่เคยเห็นในเรื่องเครื่องขยาย ไม่เห็นมีใครพูดถึงเลย อันนี้เล่าให้ฟัง เออยังยังยังไม่เดสมอลเล่ ก็เล่าให้ฟัง ทีนี้ เรารู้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 ว่า แอล แอล ออก output กับ R นี่ใส่ไว้ทำไมก็ยังไม่รู้นี่ใส่ไว้ยังไงก็ไม่รู้ นะครับเช่นใช้ในวงจรอะไรอีกในวงจรความถี่สูงเช่นมี อาร์ หนึ่ง เมกเล็กๆเขาก็เอาขดลวดมาขดขดขดเส้นเล็กๆเท่าเส้นผมนี่มาขดใช่ไหมใหญ่กว่าเส้นผมอ่ะประมาณเส้นผมสามเส้น <laughs> ก็ อาร์ หนึ่ง เมกมาใช่ไหมอาจจะเป็นคาร์บอนหรืออะไรก็แล้วแต่พันพันพัน เขาเรียกว่า อาร์ เอฟ ซี ใช่ไหม เขาเรียก อาร์ เอฟ ซี อ่า อันนั้นในวงจรความถี่สูงนะครับ ลดการสั่นนะครับมันช่วยลดการสั่น ลดการสั่นของสัญญาณนั่นแหละ อ้าวจะเขียนให้ฟังว่า จะเขียนให้ดูนะครับมันลดการสั่นของคลื่น หรือภาษาอังกฤษเขาบอกว่า ringing R I N G เติม I N G เข้าไปอีก ลดการสั่น ของสัญญาณความถี่สูงทางด้าน output มันจะไปชดเชย bandwidth ความถี่สูงนั่นเอง นะครับ เครื่องขยายเหมือนกัน มันไปชดเชยความถี่สูงอะไรล่ะ ย่านที่เกินที่เราเสียงเกินที่หูจะได้ยินนั่นแหละ มันชดเชยไว้ นะครับ อันนี้ก็คงจะพอเข้าใจเราเรียกว่า ขดลวด peaking นะครับใช้ในหลักการของทีวี ภาคขยายสัญญาณสีเหล่านี้เป็นต้นนะครับ นะครับอันนี้ คงพอที่จะทำให้ท่านได้หายข้องใจนะครับว่าหลักการนี้เขาเอาไปใช้กับอะไรได้บ้าง นะครับมีใช้อยู่ในวงจรอะไร บางทีก็เครื่องส่งก็มี นะอันนี้เราใช้ในขยายเสียง เพื่อชดเชยความถี่สูงสูง นะครับความถี่สูงในที่นี้ก็คือเกินหูมนุษย์ได้ยิน นะครับ เกินหูมนุษย์ได้ยินก็หมายความว่าเครื่องขยายมันไม่ได้ขยายเฉพาะสัญญาณเสียงเราหรอก บางทีมันเกินไปอีกก็มีความถี่สูงสูงสิบเมก เอ้ย อ่าเออสิบเมกอย่างนี้ ยี่สิบเมก ก็แล้วแต่นะครับอันนี้อธิบายให้ฟัง คงเข้าใจแล้วนะครับเขาเรียกว่าขดลวด peaking แล้วก็อธิบายว่า อันนี้อย่าใส่นะแบบกระเบื้องนี่ ถ้าสอดเข้าไปแล้ว L มันจะค่าเปลี่ยนไปอันนั้นผิด คุณอย่าลืมสิมันเป็น R พอคุณอธิบายคุณเอาอธิบายแค่แค่รู้แต่ว่าไอ้นี่มันเปลี่ยนก็ผิดอีกแล้ว มันเดี๋ยวเดี๋ยวค่าคอยมันจะเปลี่ยนใส่ตัวนี้เข้าไปมันจะเปลี่ยนอย่าใส่นะไปใส่ R แบบอื่น แล้วคุณก็อธิบายไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ขดลวดนี้เขาเรียกชื่ออะไรคุณยังไม่รู้เลย แล้วคุณจะรู้อะไรครับ เอออธิบายเป็นตุเป็นตะแต่ไม่ไม่รู้เลยว่าเขาเรียกขดลวดอะไรเขาเรียกว่าขดลวด peaking coil อืม โอเคนะ อาจารย์ UBC นี่ของแท้นะจะบอกให้ สวัสดีครับ ช่วย ดูโฆษณาให้หน่อยนะครับจะมีอะไรดีๆนะครับมาฝากแบบนี้แหละเป็นกำลังใจ ผมจะได้รางวัลกับเขามั่ง นะได้ค่ากาแฟ นะครับอย่าลืมกดนะครับดูทุกคลิปดูให้ผมหน่อยสักนาทีสองนาที นะ เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับเห็นไหมครับผมนำสิ่งดีๆที่ท่านไม่รู้มากี่ปีกี่ชาติแล้วนำมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ